มื้อนี้เฮ็ดซุปหน่อไม้พี่น้อง ซื้อหน่อไม้มา ถุงละ 40 บาท ปกติถุง 50 บาทแหละ แต่เขาลดให้ 10 บาท นี่พี่น้อง ซุปหน่อไม้ แซ่บเลยซุปหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดเองนะ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่หอมแดง ใส่น้ำมัน ใส่น้ำไอ้ดองอันนี้นี่ ดองหน่อไม้ อุ๊ย หล่นตกอันหนึ่งพี่น้อง เสียดายเอา นี่พี่น้อง หน่อไม้ต้มมาแล้ว หน่อไม้เขาต้มเขาดองมาแล้ว หลายปีแล้ว ประมาณ 15-16 ปีพี่น้อง เพิ่งกินเทื่อหนึ่งเลย อยู่ราวนั่นแหละ 15 ปี 16 ปีละ เพิ่งจะกินมื้อนี้ ลองเฮ็ดเอง เฮ็ดเองก็แซ่บนะ เฮ็ดเอง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง งามดี นี่ หน่อไม้นี่มันจืดเลยพี่น้อง หน่อไม้มันเขาต้มมาแล้วอะ จืด เขาต้มเขาดองก่อนมั้งหรือเขาต้มมาแล้วก็เขาดองแหละ แต่มันกลิ่นมันบ่มีเลย กลิ่นดองบ่มีนะ เห็ดสามโตพี่น้อง เอาละ เห็ดสามหน่อไม้สามอัน ที่เหลือก็ เอาไว้แจ่ว นี่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง ส่ำนี้แหละ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว กินกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา 10 บาท มันมีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ เขานึ่งเอง นึ่งอยู่บ้าน นี่ นี่ แบบนี้แหละพี่น้อง หน่อไม้ เอาไว้พ้อกันเวลาต้ม เวลาซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้ นี่เด้พี่น้อง เครื่องปรุง ปรุงซุปหน่อไม้ นี่ มีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีถั่วป่น แล้วก็ผักหอมเป แล้วก็ผักหอมผักชี หอมผักชีนี่ กำละ 5 บาทนี่ หอมเปกับหอมผักชีนี่ กำละ 5 บาท ได้หลายอยู่เนาะ ถัดมาก็ นี่ หน่อไม้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ต้มแล้ว นี่ เครื่องปรุงของมัน ส่ำนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเวลาตำเด้อ คือสิแซ่บเลย เบิ่งเส้นดู เอาแล้วก็น้ำลายไหล คันมีไอ้พวกเนื้องัว เนื้อนี่ปิ้ง เอามากิน โอ้ แซ่บพี่น้อง ตำพริกก่อนพี่น้อง ตำพริกก่อน แล้วก็ใส่หน่อไม้พี่น้อง นี่ เอามือละจับ มือล้างแล้ว นี่พี่น้อง ใส่แล้ว หน่อไม้ใส่แล้วพี่น้อง ใส่หอมแดงพี่น้อง พี่น้อง ใส่ผงชูรส นี่ ใส่ผงชูรส คันบ่ใส่ก็มันบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ใส่หลายๆ ใส่หลายก็แซ่บหลายแล้วพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อยแหละ แต่น้ำตาลบ่ได้ใส่ดอก บ่ค่อยมัก แล้วก็น้ำปลาร้า เหลือปลาร้าอีก เดี๋ยวไปเอาปลาร้าก่อนพี่น้อง บัดนี้ก็ใส่ข้าวคั่ว นี่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ ใส่น้ำปลาร้าหอมแซ่บพี่น้อง เหลือแต่น้ำปลาร้า ผงชูรส เครื่องเทศใส่หมด เหลือหอมผักชีและหอมเปรย์พี่น้อง นั่นเอาไว้ใส่ทีหลัง แซ่บแซ่บน้องเอ้ย เอามือจับแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่หอมผักชีแล้วพี่น้อง หอมแหละ แซ่บ ปลาร้าก็ปลาร้านัวเลยพี่น้อง ปลาร้ามาแถวบ้าน เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บนี่ พอใครได้พี่น้องพอ เฮ็ดไปขายที่นี่ แซ่บแบบนี้ อากาศตอนเย็นพี่น้องนี่ตอนค่ำๆ 5 โมงเกือบ 6 โมงแล้ว นี่พี่น้องให้เบิ่ง ในครก นี่ ถ้าเวลากินพี่น้อง คลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องกดติดตามเด้อ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ